โอเคครับ เราจะมาทำตัวหนังสือเท่ๆแบบนี้กันนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆจิ้มที่ชิ้นงานก่อนนะครับ หลังจากนั้นปรับที่สีครับ ด้านล่างครับ กดเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ผมจะใช้สี gradient นะครับ ซึ่งของทุกคนก็จะมีเนาะ ผมจะใช้สีนี้ กดเข้าไปปึ๊บแบบนี้ โอเค ทีนี้ให้เพื่อนๆดูด้านล่างอีกทีนะครับ จิ้มที่คำว่าสีครับ กดเข้าไปปรับครับ ตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้เนาะ อ่า ตรงเนี้ยแถบตรงกลางนะครับก็คือแม่สีนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นปรับความหนาความจางอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ทำได้เลยนะครับ ทีนี้กดกากบาทนะครับ ผมเสร็จเรียบร้อยละ กดที่สีทีนึงครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูนี้นิดนึงมันจะมีคำว่าสไตล์นะครับ เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับ ผมอ่ะผมเอาแบบนี้แหละ ปึ๊บอ่ะผมเอาแบบนี้แหละโอเคละปึ๊บทีนี้เราก็ดาวน์โหลดออกไปนะครับ โอเคครับ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับคำว่าแอปนะครับนี้ก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ ผม ตัวนี้นะครับที่เราจะใช้นะครับ Font Frame นะครับผมอ่ะกดเข้าไปแล้ว อ่าทีนี้ครับเพื่อนๆดึงขึ้นแบบนี้อ่าทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงครับ เราก็ตรงนี้ครับกดคำว่า choose file ครับเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดออกไปนะครับอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โอเคเห็นไหมครับตรงพื้นหลังก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถขยับได้ครับเห็นไหมครับดูสังเกตสีน้ำเงินนะครับ ไอ้สีไม่ใช่สีน้ำเงินสีชมพูครับสังเกตดูอ่าทีนี้ให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างครับ ตรงนี้นะครับเราก็พิมพ์ข้อความครับ ตรงนี้สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวฟอนต์อาจจะมีน้อยนะครับผม โอเค ผมจะพิมพ์คำนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวฟอนต์ตัวนี้มันจะติดกันนะอ่าผมทีนี้ผมจะมาตรงนี้ครับคำว่า setting นะครับ ผมจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างนิดนึง ตรงนี้เห็นไหม outline thickness นะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มีขอบตัวหนังสือนะครับ ให้เราเลื่อนมาสุดเลยแบบนี้นะครับผมอ่าทีนี้กลับมาที่ image ครับ เรามาดูกัน อ่า เป็นแบบนี้ผมพอใจละ ผมก็ add to design ครับ โอเค เมื่อมาแล้วแบบนี้นะครับ ผมจะปรับสีพื้นนิดนึงนะครับ เป็นสีเทาๆนะครับ เพื่อจะได้มองเห็นง่ายนะครับ โอเค ทีนี้ขยายนิดนึง ครับ แบบนี้ ทีนี้นะครับให้ทุกคนมาตรงนี้คำว่า effect ครับ มา effect อีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ จะใช้เงานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับที่จะใช้นะครับ ทีนี้เข้ามาปรับครับ ผมจะปรับมุมหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้แหละผมพอใจแล้วนะครับ ผมทีนี้ผมก็ขยายนิดนึงเต็มเลย เออ แบบนี้ โอเค พอได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะกดทำการดาวน์โหลดออกไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นโปร่งใสนะครับ ผม อ่ะ อืม กดดาวน์โหลดครับ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาหน้าที่สองนะครับ กดเบอร์บวกนะครับ ผมทีนี้ผมจะเปลี่ยนสีตัวพื้นเนาะเป็นสีดำนะครับ ปึ๊บแบบนี้ โอเค ทีนี้เราก็ไปดาวน์โหลดรูปเข้ามาครับ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมทีนี้ผมจะทำให้เต็มกรอบเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ผมทีนี้เราทำยังไงครับ ให้เราบีบขอบมันเข้ามาครับ แบบนี้ แบบนี้โอเคได้แล้วทีนี้ก็กด copy ครับ แล้วก็ปึ๊บเพิ่มไปแบบนี้ อ่ะไหน บีบกรอบทีละตัวนะครับ ก็มาจัดเรียงไว้ตรงนี้ครับ โอเคครับครบแล้วทีนี้เราก็มาจัดเรียงนะครับผมผมจะยืดขึ้นเนาะแบบนี้ตรงนี้นิดนึง ฝืบให้ไปใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ โอเคครับเมื่อได้แล้วนะครับเราก็จิ้มที่ตรงนี้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับแล้วมาด้านล่างนะครับ กดตรงนี้ครับ layer นะครับให้กดเลือกครับจิ้มทุกอันเลยนะครับผม ฟึบฟึบ ไม่ต้องจิ้ม background นะครับหลังจากนั้นก็ จัดมาครับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับประมาณตรงกลาง ครับผมจะรวมกลุ่มเนาะฟึบแบบนี้ แล้วก็จะขยายนิดนึงโอเคครับแบบนี้หลังจากนั้นก็ให้เราทำการดาวน์โหลดออกไปนะครับโอเคครับเมื่อเรียบร้อยแล้วเพิ่มหน้าที่สามนะครับผมตรงนี้ให้เราเป็นสีดำเหมือนเดิมเราไปอัปโหลดกลับเข้ามาครับ โอเคครับมาแล้วตรงนี้นะครับพอขยายเลยผมจะกดตรงนี้นึงผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ลบ background นะผมจะกดลบแป๊บนึงโอเคแล้วก็ขยายให้ใหญ่เลยนะครับประมาณนี้อ่าพอดีกรอบแล้วกันนะครับทีนี้ให้มาดูที่ฟิลเตอร์ครับตรงนี้ฟิลเตอร์แบบธรรมดานะครับผมจะใช้ตัวนี้ตัวกลางฟึบเพิ่มความสีความเข้มให้กับสีหน่อยอ่าทีนี้กด Copy ครับ แล้วก็ คลิกครับผม คลิกแบบนี้ อ่า แล้วก็เลื่อนมาไว้ใกล้ๆกันครับหลังจากนั้นก็ให้มาที่ตรงนี้ครับ คำว่าโปร่งใสนะครับใส่ไปเลยครับสามสิบหกนะครับปึ๊บแบบนี้ โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้ละทีนี้ให้ทุกคนมาตรงองค์ประกอบนะครับ ทุกคนสามารถพิมพ์ตามผมได้เลยนะ อ่าผมจะใช้ตัวนี้ครับ Gradient นะครับ กดกราฟิก ผมจะเอาแท็บสีดำแบบนี้นะครับมาใส่นะครับอ่าทีนี้ผมก็ขยายหน่อย ฟืบแบบนี้อ่าแล้วก็ทำแบบนี้ อ่าเนี่ยเรียบร้อยครับทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม